อ่ะมาที่เรื่องของสาวๆ BLACKPINK กันดีกว่านะฮะ
ค่ะ
ช่วง week ที่ผ่านมาทำลาย record ต่างๆ ไปเยอะแยะมากมาย
โอ้โฮ จนจำไม่ได้แล้วว่าทำลายแล้วทำลายอีกทำลายแล้วทำลายอีก
เออ หนึ่งร้อยวิวเร็วหนึ่งร้อยล้านวิวเร็วที่สุดนู่นนี่เต็มไปหมดเลยนะฮะ
ค่ะ คนเข้าดูมากที่สุด
ใช่แต่ตอนนี้มี
อืม
figures นะฮะ เป็นตัวนี้ที่เราได้เห็นอยู่ด้านหลังของสี่สาวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีความพิเศษด้วยตรงที่มันสามารถขยับได้ด้วย
อืม ค่ะ
Blink ห้ามพลาดครับ นี่
น่ารักเชียว
เนาะอ้าววาย
อืม
จี Plus ครับ ซึ่งก็เป็นบริษัทผลิตสื่อโฆษณา แล้วก็สินค้าที่อยู่ภายใต้การดูแลของ วาย จี Entertainment ได้จับมือกับทาง Bravado นะครับ ซึ่งก็เป็นบริษัทผลิตสินค้าระดับโลก ที่เน้นไปในเรื่องของดนตรีแล้วก็แฟชั่น เพื่อผลิตคอลเลกชัน Action Figures หรือว่า Figures ที่สามารถขยับท่าทางได้ของ สี่ สมาชิกสาว BLACKPINK ครับไม่ว่าจะเป็น Lisa Jennie Jisoo แล้วก็ Rosé
คอลเลกชัน Action Figure ของสี่สาววง BLACKPINK ทาง วาย จี Plus ผลิตขึ้นมาเพื่อเป็นการตีตลาดของเล่นและของสะสมในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะ โดย Action Figure ของวง BLACKPINK Collection นี้ วางจำหน่ายผ่านทางบริษัทขายสินค้าระดับโลกอย่าง Amazon รวมถึง Target นะคะในสหรัฐอเมริกาทุกสาขา โดย Action Figure ของวง BLACKPINK ถือเป็นสินค้าตัวแรกที่เปิดตัว หลังจากที่ทาง วาย จี Plus และ Bravado ได้เซ็นสัญญาในการผลิตสินค้าของวง BLACKPINK ร่วมกันในช่วงต้นปีที่ผ่านมา
มันบลิงตัวจริงก็
อือหือ
ต้องต้องมี